อืมเต็มหัวออกมาสิเฮ้ย โอ้ยโคตรคมอ่ะ <laughs> หัวแตก แตกสอง ผมก็คิดอยู่นานมากเลยนะครับว่าจะเล่นดีไหมกับเจ้าเกม Free Fire เนี่ยอืมในมุมมองของผมอะนะเป็นเกมที่โดนเหยียดหนักมากนะครับเพราะว่าทั้งผู้เล่นทั้งเกมด้วยนะครับสองฝั่งเลยคือเกมแม่งมีประเด็นก๊อปนี่ก๊อปนั่นก๊อปนู่นใช่ปะแล้วผู้เล่นก็ทำตัวแบบสถุนหมาอะไรแบบเนี้ยเออขออนุญาตพูดหยาบแล้วกันผมคิดว่าถ้าผมเล่นเนี่ยผมจะโดนเหยียดเหมือนคนอื่นหรือเปล่าวะก็นั่งคิดอยู่นานนะครับแต่สุดท้ายก็คิดได้แล้วแหละว่าเล่นก็เล่นไปเถอะนะใครจะว่าอะไรเราก็ช่างหัวแม่งมัน <laughs> คืออยากเล่นอะไรก็เล่นอ่ะเออซึ่งแต่ก่อนอ่ะประมาณช่วงมหนึ่งมสองอ่ะผมชอบเล่นเกมนี้ที่สุดเลยนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ประมาณมห้าแล้วผมก็ห่างจากเกมนี้ไปประมาณเอ่อสองสามปีอ่ะประมาณนี้แหละนะเป็นเพราะว่าโดนด่านั่นแหละผมก็เลยเลิกเล่นเลยนะครับเราก็จะมาเริ่มต้นใหม่กับ Free Fire นะครับซึ่งใครจะมาว่าใครจะมาเหยียดก็ช่างเขาแล้วกันนะครับเล่นเกมให้มีความสุขก็พอละนะเราจะไปในโหมดจัดอันดับใหญ่หรือว่าจะลงแรงอันนี้ดีเราไป warm กันดีกว่า warm ในอันนี้แหละนี่คือผมเพิ่งโหลดมาสดๆเลยเนี่ยเออไม่ได้เล่นแบบประมาณกี่เดือนวะตั้งแต่คลิปล่าสุดของ Free Fire นั่นแหละครับเออผมก็ไม่เล่นตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะก็เพิ่งโหลดมาแบบสดๆเลยดูซิว่าฝีมือผมยังอยู่หรือเปล่าน่าจะไม่อยู่หมดแล้วฝีมือน่าจะหนีไปหมดละ <laughs> เฮ้ยยังไม่โดนเลย สวย ไม่ทำอะไรมากเลยเนี่ย แล้วผู้เล่นก็ทำตัวแบบสถุนหมาอะไรแบบเนี้ยเออขออนุญาตพูดหยาบแล้วกันเอ้า แล้วมายิงเขาทำไมเนี่ยผมจะเล่นเป็น เอ เอ็น แล้วกัน พร้อมกับมีเกาะโอเค skin นี้สุ่มครั้งเดียวได้นะเนี่ย <laughs> ดวงดีไปไหนก็ไม่รู้ยังจำได้เลยตอนนั้นอ่ะกีลั่นบ้าน เฮ้ย น้องหนึ่ง ซ้ำก่อน ซ้ำก่อน เอ้า double kill เลยเหรอ อุ๊ยอุ๊ย ตรงไหนวะ อืมเรียบร้อย triple kill ด่านนี้ไม่จำเป็นต้องมีปืนชาร์จก็ได้นะเราซื้อหมวกนะซื้อไอวอลซื้อกงซื้อกล่องให้ครบนี่ ฉลาดเราจะอยู่ทางไกลแล้วกันเพราะผมระยะใกล้ไม่เก่งก็น่าจะเห็นได้จากปืนพกแล้วแหละฝนนี่ก็ตกทั้งวันทุกคนเป็นปะบ้านใครเป็นบ้างฝนตกทั้งวันเลย อุ้ย ยิงไปก่อนเผื่อโดน น้องหนึ่ง อ๋อ ด่านอะไรวะเนี่ย ด่านนี้ต้องระยะใกล้อยู่พอสมควรนะเราเล่นปืนอะไรดีวะปืนนี้ละกันไอวอไอวอเราไม่ได้ตั้งเลยตามเมื่อกี้ตั้งแค่รอบเดียวเองทำไมมันตึงจังวะตึงเกินไปละผมรับไม่ได้ว่ะเฮ้ย อืม หมดอะยัง อุ้ย ปืนอะไรวะน่ะ snipe หรอยิงทีเดียวเกาะเกือบแตกอะ เฮ้ย มันจะ mark ยังไงวะ mark บอกเพื่อนอะ เรียบร้อยครับผมเน็ต เอ็ก เอ็ม แปด ละกันมี skin อยู่มี skin ลั่นสองอยู่ผมไม่ได้ตั้งให้วอลอีกแล้วตอนที่แล้วอะไรวะเนี่ยทำไมเล่นกากจังวะ skin นี้มันลั่นสองหรือลั่นหนึ่งวะทุกคนผมจำไม่ได้ละแต่ที่รู้มันยิงโคตรรัวเก็บ airdrop หน่อยแล้วกัน โอเคได้ปืนชาร์จมา อืมเต็มหัวไอ้เหี้ย ขอไปคำหยาบ มันมัน อุ้ยตรงไหนวะบนบ้านเหรอไม่ได้ตั้งไอ้วอลอีกแล้วกูเจอละ ไหน อืมเราซ้ำให้เพื่อนอีกตัวเดียวครับผมเฮ้ย เอา เป็นไงล่ะดูความโลภของผมสิ มันมาละ โอ้โห ช่วยด้วย สวยมาปืนนี่แหละไอวอลด้วยถึงเราจะไม่ค่อยได้ตั้งก็เถอะ ว่าแล้วต้องมีคนอ้อม ออกมาสิเฮ้ย โอ้ยโคตรคมอ่ะไอ้เชี่ยโคตรฟุกเลย โอ้โห
First blood.
หัวแตก ลุกมาใหม่ อืมหืมแตกสอง อืม เฮ้ยมีคนมา เพื่อนเรานี่หว่า ตกใจเสียงหมด เฮ้ย เรียบร้อยครับผม triple kill เอ็ม วี พี เฉยเลยว่าได้ไงวะเนี่ยผมไม่คิดว่าจะได้นะ